สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวจินดาคือเก่าเนาะ ยังอยู่บ้านพี่นางพี่แหละ ยังบ่ทันเมือ มื้อนี้สิพามาเบิ่งแม่ของพี่นางตำสาดเอ้ยตำสิ้น หลงๆลืมๆแล้ว เพิ่นตำสิ้นหมี่เนาะ เบิดบ้านเขาเจ้าตำสิ้นหมี่เบิด สีนี่บ่บัดนี้นะ หรือว่าตำสีนั่นเบิด
ตำสีเก่า
ฮะ
ตำสีเก่า
เดี๋ยวจั่งมื้อสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะ แต่ละเรือนเขาเจ้าตำลายหยังแหน่ มื้อว่างๆพู้นแหละ <laughs>
ทางคืออันหาสิบสองคืน
เบิ่งคือง่ายๆแต่ยากยาก
อืม เก่าเป็นแห้งอ่า
ให้เราตำเป็นลายขึ้นก่อนจั่งสิเรียนตำ ดึงลายให้มันตรงกัน รอดอยู่บ่น้อ
อืม
เอาลายใหม่อีกใช่บ่
ลายอันเก่านะ มันหักเป็นอันนั้นกว่ากว่า มันลายใหญ่กว่าลายขึ้นหน้าคือเก่า
เฮ็ดลายใหญ่กว่าเก่า
อืมใหญ่กลางสิ มันบ่ได้มีอันคือเก่า
ใจมันใหญ่กว่าเก่าแม่นบ่
อืม ใจกลางมันใหญ่ขึ้น
จักเส้นนะใจมันนะ
อืม ห้าสิบ อืมสี่ ไว้
เรากำลังสิลองเนาะบัดนี้ <coughs>
สาวจินดาต่ำหู
ต่ำสิ้น อยู่บ้านต่ำแต่ ต่ำคือกันแต่บ่ได้ต่ำสิต่ำแต่แค่ตัด บ่ได้เป็นลวดบ่ได้เป็นลายอิหยังต่ำสิ้น
จั่งใดด้า
สบายสบาย
อืม
ยาก เรียนแรกๆก็อยู่
ต่ำเป็นเสย สบายสบายเพิ่นน่ะ
แบบ ใส่ลายหมี่บ่เสริมกันเรียนแรกๆกันจะรอ
ใส่ลายมือ
อันนี้อยากให้ใครแน่เด้อ ยากเติบง่ายๆนะ ได้สี่เซนแล้วก็ยับยับมา
ขี้ร้ายคือผู้เจ้าเนาะ
ปะงาม จักมือสิพาเลาะบ้านอยู่เนาะ เลาะบ้านก็เบิ่งเขาเจ้าตำสิน แต่ละเฮือน แต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ว่าง มื้อว่างๆพู้นแหละ ว่าบ่เป็นก็เป็นเซยว่าซั่น
แน่ๆๆๆลงแล้วปะจ๊ะ
บ่ลงนี่ นี่ให้มันเซิงนี่ มันเซิงนี่ นี่พอได้สี่เซนแล้วแล้วก็ยับขึ้นมานี่ ได้สี่เซนแล้วก็ยับขึ้นมานี่ โอ้ยง่ายๆ <laughs> ง่ายๆได้ตอนเป็นตอนบ่เป็นเนี่ย พออยากคิดอยากหย่าพู้นแหละ เรียนไปเรียนมาผัดเป็น กูบอก
โอ้ยส่ำนี้บ่ได้ยาก
เฮ้ยและบ่ได้ยากแต่ปากซื่อๆนะ
ให้ต่ำก็บ่เป็น
น่ะ
ส่ำนี้ฮะ
ม่วนๆพ่อแม่พี่น้องตำสินก็ม่วน สินหมี่ว่าซั่น แถวบ้านนี่เขาเจ้าสิตำขาย จักผืนละเท่าใดเราก็บ่ได้ถามนะเบิ่ง ตำคนละเรือนตำสินหมี่
ผู้สาวต่ำหู
ต่อไปกะนี่สีนี่แหละเนาะ เราสิตำ สีคราม
สีหยังอันนี้
สีคราม
สีคราม
อันนี้สีอันนั้นอ่ะ
คนละลายอีก
อืมตัวน่ะนี่ใจกลางมันสิ
เด้อพี่น้อง ตัวเขาเจ้าตำแล้ว
ใจกลางน้อยกว่า
ตัวนี้แม่นเขาเจ้าตำแล้วแล้วตัวนี้ ออกมาสิเป็นแบบนี้นะ
สินหมี่แบบลาวๆเนาะเขาเจ้ามักใส่ ตัดเป็นสูทนี่โคตรงาม ตัด แบบเสือแพร่ต่ำเหมือนกัน
เขาเจ้าเอาเสือกผูกลงพุ่น
ฮะ
เอาเสือกผูกลงเหยียบให้มันงะบ่
อันนี้เขาจะเอิ้นว่าอิหยังวะ สังนะ <laughs>
เหยียบลงมันสิอ้า
อันนี้ อันนี้ไม่ไม่อันนั้น
ไม้กะพัน
เขาเอิ้นไม้กันพัง
ไม้กะพัน
เขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นไม้กันพัง บางทีก็จะเอิ้นเอิ้นบ่คือกัน แต่ก็อันเดียวกัน เบิ่งเอาไม้นี่ใส่ก่อน อันนี้แนวแทกเขาเจ้าเนาะถ้าสุด แทกแบบนี้ถ้าสุดแล้วก็ได้พื้นหนึ่ง อันนี้ก็ได้
สุดหั้นแล้วได้ผืนหนึ่ง
แม่นชุดนี้ก็ได้พื้น
ยาวเติบเนาะ ตำตำตำให้มันได้ผืนหนึ่งมื้อนี้ บ่ได้ผืนหนึ่งบ่ให้ยาเด้อ
อ้าวเหยียบผิดอัน เห็นบ่ ลืมมืออะไร นี่คือพวงมาลัยหน่อยฮะ
พวงมาลัย
เขาจะห้อยใช่นะพวงมาลัย อืม แถวในบ้านเขาเจ้าต่ำยังเลี่ยงอยู่งาน ยังไงสิพามายังไม่ได้เมืองยังไม่ทันได้เมือง วันเสาร์วันอาทิตย์พู้นแหละ เมื่อละกะ รีบเปิดโรงเรียนเลย
เรื่อยๆเรื่อยๆฮอดไส
เรื่อยๆจน ยื้อบ่ถึงพู้นแหละเนาะ
แน่ๆๆผิดแล้วบัดนี้ลงแล้วลงแล้ว
ผิดอันนี้อะไร
อันนี้สิเป็นหลอดหลอดที่เขาเจ้าใช้ตำนะ หลอดก็ต้องได้ห้อยเป็นตามลำดับนี่ ตามลำดับถ้าลงก็บ่ได้อีก บ่เป็นลายเลย ต้องได้ห้อยเป็นลำดับไว้ ได้จักผืนละดา
ฮะ
ได้จักผืนละ
พื้นหนึ่ง
ได้ผืนหนึ่งเลย
พื้นหนึ่ง
อืมบ่เชื่อดอก
อ่ะลีแล้วจะตัดหลายๆดูนะกะ
อืมแล้วก็ได้ผืนหนึ่งว่าซั่น
ขัดจิบโม่ได้
จักมื้อล่ะ
เฮียนนะเฮียนเมื่อวานนี่
เรียนตามเมื่อวานนี้
แม่นเฮียนต่ำวานมื้อนี้หาก็เป็นค่ะ
เป็นคักแล้วบัดนี้ ดึงจนว่านั่นยังว่าเป็นคักอยู่ ดึงซ้ายดึงขวาอยู่
เอาก็ดึงให้ลายมันพอกัน ให้ลายมันสึ่งกันเนาะก็เลยดึงเฮ็ดสิว
สิเบิดแล้วหลอดนะ
ใส่ละมันก็ง่าย
ซ้ำมันแล้วพื้นอีกบ่นี่
แล้วได้ค่ะ
เอามันแล้วพื้นเป็นหยัง
พอแล้ว มาอื่นต่ำนะ ที่มามันสิแล้วไวโพด
ยันมันแล้วไวอีกล่ะ
แต่เจ้าของก็จะสิบ่ได้ตำ
จริงจังขนาดเนาะ
ตั้งใจมันก็บ่เป็นแล้วให้เล่นเห็นหัวปานนี้ยังบ่เป็นเนาะบ่หาบ่ลองบ่
โอ้ต่ำบ่เป็นดอก
อืมอันนี้ก็บ่เป็นคือกันละเฮียนเอา
บ่ลองดอก
ต่ำศาสตร์ยังสบายกว่า ค่ะที่เราตำพ่อแม่พี่น้อง ค่ะนี่แหละเนาะก็ผ่านอยู่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะมือใหม่เรียนตำสิ้นหมี่สิ้นหมี่แบบคนลาวเราใส่แหละเนาะเขาเจ้านิยมตำกัน อยู่ในบ้านลักขาว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดมากระดิ่งนำจั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเราไปแล้วสบายดี